สวัสดีครับทุกคน หลังจากห่างหายไปนานนะครับวันนี้ก็ กลับมาทำคลิป นะครับคนเลี้ยงกวางอีกครั้งหนึ่ง ก็วันนี้พามาดูที่ประสานฟาร์มนะครับ อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีครับ ก็เป็นกวางรูซ่านะครับเนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่ เป็นกวางสายพันธุ์รูซ่านะครับ ในคอกนี้ก็10ตัวนะครับทั้งหมด มีตัวผู้ทั้งหมด3ตัว ตัวเมีย7ตัวนะครับตัวนี้ก็จะคุ้นชินคนหน่อยนะครับนี่ก็จะเข้ามาหา มาสัมผัสมือเลย <laughs> นะครับนี่แหละครับกวางรูซ่านะครับเป็นสัตว์เลี้ยงเศรษฐกิจใหม่ที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็เป็นทางเลือกสำหรับเกษตรกร ที่สนใจ ในเรื่องของปศุสัตว์ อยากจะหาทางเลือกนะครับก็ มีหลากหลายนะครับบางคนก็เลี้ยงนกกระจอกเทศบางคนก็ เลี้ยงจระเข้ก็มีนะครับบางคนก็ ไข่นกกระทานกกระทานะครับ นกอะไรต่างๆหลายอย่างนะครับซึ่งกวางก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเป็นสัตว์ เศรษฐกิจใหม่ที่ ยังไม่เป็นที่นิยมมากนะครับแต่ต้องถือว่าตลาดเนี่ยยังได้อีกกว้างเลยนะครับ ยังได้อีกกว้างเลย ข้อดีของการเลี้ยงกวางก็คือ มันเลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่ายกินง่ายนะครับกินน้อยนะครับการจัดการ ในเรื่องของการดูแลเนี่ยยาก ง่ายนะครับ การจัดการในเรื่องของการดูแลเนี่ยง่ายนะครับยากตรงจุดเดียวก็คือเวลาที่จะต้องจับนะครับต้องจับ ไม่ว่าจะจับเพื่อฉีดยาจับเพื่อขนย้าย ก็ต้องอาศัยความชำนาญ นะครับอาศัยทักษะประสบการณ์นะครับเพื่อลดการบาดเจ็บของกวางไม่งั้นเนี่ย เขาก็จะต่อสู้แล้วก็ดิ้นนะครับก็จะบาดเจ็บได้อันนี้ ก็ยากนะครับ อย่างเดียวเลยในการเลี้ยงกวาง ส่วนอย่างอื่นการกินการอยู่ง่ายนะครับโรคประจำตัวก็ ไม่ค่อยมี ไม่มีโรคในกวางนะครับเป็นโรคทั่วๆไป ก็การเจ็บป่วยอะไรเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเขาก็ เหมือนอยู่ในธรรมชาติ นะครับอยู่ในธรรมชาติอยู่ในพื้นที่จำกัดนะครับ ได้อันนี้10ตัวครับทั้งหมด นะครับก็พื้นที่ที่ใช้ในการเลี้ยงนี่ก็ประมาณ สัก 30-40 ตารางวาได้นะครับ ไม่กว้างมากนะครับผมก็เลือกใช้ตัวม้วนตะข่าย2เมตรเนี่ยนะครับสูง2เมตร1ม้วนนะครับก็ประมาณ เส้นรอบวงนะครับทั้งหมดก็50เมตรทั้งหมดนะครับ ก็ใช้ประมาณนี้นะครับเพื่อลดต้นทุน นะครับเพราะกวางก็ไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะมากนะครับเท่านี้เขาก็อยู่แบบ ไม่ต้องแออัดแล้วนะครับก็พื้นที่คอกก็มีแค่นี้ครับ เป็นลานกว้างลานให้อาหารนะครับตรงนี้เวลานั้นเราก็เอากระถินมาวางตรง ตรง ร้านตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยเขาก็จะมาดึงกินเหมือนแพะนะครับ ก็เท่านั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีบ่อน้ำนิดนึงนะครับเนี่ยที่ทำอยู่ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำให้นิดนึงนะครับเนี่ยตรงนี้ ที่มีท่อสีฟ้าเป็นบ่อน้ำสำหรับหน้าหนาวเนี่ยหน้าร้อนเนี่ยผมก็จะทำไว้ให้เข้ามาดื่มน้ำบ้างมาลงเล่นน้ำอาบตัวบ้างนะครับเนี่ย ก็อยู่ในช่วงผัดขนนะครับช่วงนี้ก็จะชอบเล่นน้ำนะครับผัดขนเปลี่ยนนะครับเป็นการรักษาด้วยดินของตัวเองนะครับแล้วก็ตรงนู้นเลยจากบ่อน้ำไปก็จะเป็นโรงนอนนะครับตรงนี้โรงนอน ก็สำหรับกวางขึ้นไปอยู่ไปนอนในนี้นะครับเนี่ย ไปอยู่ไปพักในนี้ได้เลยนะครับก็ทำแบบง่ายๆนะครับสบายๆแล้วก็จัดการแบบนี้ครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อนะครับมาดูหน้างานได้นะครับ กวางก็ เชื่องอยู่นะครับเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตื่นตกใจกลัวคนมากนะครับเนี่ยอยู่ในช่วงผัดขนนะครับช่วงหน้าหนาวเนี่ยเป็นช่วงที่เขาจะผัดขนเปลี่ยนขนนะครับทุกๆปีนะครับแล้วก็ หลังจากนี้นะครับพอปีใหม่ไป ขนก็จะเริ่มสวยนะครับเริ่มเงาเริ่มมันขึ้นหลังจากที่มันผัดเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ฝากสำหรับผู้ที่สนใจนะครับอยากเข้ามาศึกษา ในเรื่องของการเลี้ยงกวางก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับเป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับและสวัสดีครับ